และนี่ก็คือเหล่าบรรดานักกีฬายูโดของชมรมวัดตึกยูโดทีม ที่กำลังง่วนอยู่กับการฝึกซ้อมกันอย่างตั้งอกตั้งใจ เพื่อเตรียมตัวไปแข่งขันในรายการยูโดยุวชน เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ ณ โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งนักกีฬาและสตาฟโค้ชได้เดินทางไปกันครั้งนี้กว่า สี่สิบ ชีวิตค่ะ แต่ที่แน่ๆนักกีฬายูโดของชมรมวัดตึกยูโดทีม ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลวัดตึกมหาชยาราม เป็นโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลนครสมุทรสาคร โดยหลังจากที่เป็นตัวแทนนักกีฬาจังหวัดสมุทรสาคร ไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกมเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา ก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้มาได้มากมายได้แก่ประเภทต่อสู้หญิง โดยเด็กหญิงจรินพรแป้นไทย รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสอง กิโลกรัม ได้รับรางวัลเหรียญทอง เด็กหญิงสุกัญญาสุขม่วง รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สามสิบแปด กิโลกรัม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กีฬายูโดประเภททีม ทีมชาย เอ นายอนุชิตเหล็กดี นายอิทธิพัฒน์เต็มเปี่ยม นายเนติพัฒน์กำเนิดผล ได้รับรางวัลเหรียญเงิน และทีมหญิง บี ได้แก่เด็กหญิงจรินพรแป้นไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง และมวยปล้ำชายหาดน้ำหนักมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม ได้แก่นายพิสิทธิ์จินดาเพชร ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงค่ะ ซึ่งการแข่งขันกีฬายูโดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ ความสำเร็จได้มาด้วยความสามารถของตัวนักกีฬา และด้วยแรงผนึกกำลังกันระหว่างชมรมยูโด มวยปล้ำจังหวัดสมุทรสาคร และชมรมวัดตึกยูโดทีม ในการดูแลฝึกซ้อมนักกีฬาจนเป็นที่มาของรางวัลเหล่านี้ โดยมีนายกิติศักดิ์นาวโยธินหรือว่ารองต้อม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตึกมหาชยาราม ผู้จัดการทีม และนายเชี่ยวชาญชาวบ้านเกาะ หรือโค้ชเชี่ยว ผู้ฝึกสอนกีฬายูโดจังหวัดสมุทรสาคร เป็นกำลังหลักในการคุมทีม และที่สำคัญในการแข่งขันทั้งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ผ่านมา และการแข่งขันยูโดชิงแชมป์ประเทศไทย ก็ได้รับการสนับสนุนในการดูแลนักกีฬาทุกอย่างจากนายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร และคณะผู้บริหารเทศบาลนครสมุทรสาครเป็นอย่างดีค่ะ
เด็กชุดเนี่ยหรือเด็กชุดที่ผ่านๆมาเนี่ยเขา เขายอมนะยอมที่จะทิ้งความสนุก ยอมที่จะทิ้งความสดใสในวัยเด็กแต่แลกกับหยาดเหงื่อ สุดท้ายก็คือประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วเรามองว่าอย่าง ทางทาง ยิมใหญ่เราจะเรียกนี้อันนี้ยิมใหญ่อันนี้ยิมน้อง นะครับแต่เราบูรณาการร่วมกันแล้วก็จะคอยมีพวกผู้ใหญ่นะครับผู้บริหารเทศบาล ก็สนับสนุนเราในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรืออะไรเนี่ย ถ้า บางทีเนี่ยนักกีฬาเราเนี่ยถ้าไปจังหวัดไกลๆเนี่ย ถ้าเดินทางแล้วมันเหนื่อย มันทำให้นักกีฬาเนี่ยมันมันเพลีย ผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นว่าจุดๆเนี่ย ควรจะมีการพัฒนาจากเมื่อก่อนเรานั่งรถอะไรนะ
รถสองแถว
สองแถวนะสองแถวรอบ <coughs> รอบเอ่อรอบล่าสุดนะครับเรานั่งรถตู้นะ
ตู้
รถตู้แล้วก็มีรถผู้ฝึกสอนตามแต่รอบนี้ที่เราจะไปชิงแชมป์ประเทศไทยในนครศรีธรรมราชเนี่ย รอบนี้เราได้รถบัส นะครับเพราะว่าท่านท่านนายก ชุมพลจันทรพัฒนา <coughs> นะครับท่านรองชัยพลสอนถิตหรือว่ารองป๊อปเล็งเห็นว่านักกีฬาเหนื่อยแล้ว ควรจะต้อง ได้อะไรที่มันมันดีนะครับแล้วก็ สนับสนุนอาหาร แล้วก็มีการ เลี้ยงนักกีฬานะครับให้โอวาทก่อนเก็บตัวก่อน
รองต้อมได้บอกว่านักกีฬาในชมรมวัดตึกยูโดทีมทุกคนเริ่มต้นจากความรักและความชอบในกีฬายูโดกว่าจะได้แชมป์ได้รางวัลก็ต้องผ่านการฝึกซ้อมที่แสนสาหัสต้องยอมเสียสละช่วงชีวิตของวัยรุ่นไม่ได้เที่ยวไม่ได้ดูหนังซึ่งทุกคนยอมที่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าใจรักกีฬายูโดและต่อไปทางโรงเรียนวัดตึกก็จะนำกีฬายูโดใส่เข้าไปในชั่วโมงการเรียนการสอนอย่างจริงจังเพื่อพัฒนาเด็กในระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง และม สาม ในการฝึกฝนเพื่อนำไปสู่นักกีฬายูโดต่อยอดไปสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติซึ่งที่ผ่านมาได้มีนักกีฬายูโดของโรงเรียนวัดตึกได้ไปแข่งขันในระดับนานาชาติชิงแชมป์เอเชียในนามตัวแทนทีมชาติไทยแล้วแต่ยังไม่สามารถสู้กับต้นตำรับกีฬายูโดอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีได้แต่เป้าหมายในวันข้างหน้าของชมรมวัดตึกยูโดทีมจะต้องมีเหรียญในระดับนานาชาติให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
นักเรียนที่จบม สาม จากโรงเรียนเทศบาลวัดตึกนะครับ ก็ได้ไปแข่งในระดับยูโดเยาวชนชิงแชมป์เอเชียในนามตัวแทนทีมชาติไทยชุด เอ นะครับไปแข่งระดับชิงแชมป์เอเชียเลย แล้วก็ในระดับประเทศเนี่ย ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติเนี่ยนักเรียนในโรงเรียนเทศบาลวัดตึกเนี่ยก็ติดอันดับ top three ของ ในหลายรุ่นน้ำหนักเพราะยูโดเนี่ยจะแบ่งเป็นรุ่นน้ำหนัก เราชนะโรงเรียนกีฬาซึ่งเขาเล่นกีฬาเป็นอาชีพนะ เราชนะชลบุรี โรงเรียนกีฬาชลบุรีเราชนะโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี ซึ่งจริงๆเนี่ยเราเป็นโรงเรียนมัธยมที่ จะไม่ใช่โรงเรียนกีฬาเป็นหลัก แต่ว่าทางโรงเรียนสนับสนุนจนเด็กเนี่ยไปยืนในระดับเวทีระดับประเทศเนี่ยติด top three ของ ในหลายๆอีเวนต์หลายๆรุ่นเลยครับ
อย่างอย่างเมื่อก่อนใช่ไหม เวลาเราไปเขาว่าอะไรนะ
อ่าจับฉลากเจอสมุทรสาครด้วยสมุทรสาครสบาย
หมู
หมูมันอยู่ที่ทางโรงเรียนสนับสนุนแล้วก็ผู้ปกครอง ช่วยด้วยเอาด้วยแล้วตัวเด็กเองเนี่ย ก็เอาด้วยเพราะว่ากว่าจะขึ้นไปเป็นแชมป์เนี่ย มันหนักหนาสาหัสมันเหนื่อยมันเหมือนคนจะสอบได้ที่หนึ่งอ่ะมันก็ต้องอ่านหนังสือมันก็ต้อง คนเล่นกีฬาจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขา เสียเวลาในชีวิตวัยรุ่นไปในเรื่องว่าตอนเย็นไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่ได้ไปดูหนังไม่ได้ไป ใช้ชีวิตในวัยรุ่นทั่วทั่วไปเพื่อเขาจะเป็นหนึ่งด้านกีฬา แต่ในระดับประเทศเนี่ยเราไปในระดับโลกมาแล้ว ระดับชิงแชมป์เอเชียเราก็ไปมาแล้วเป้าหมายต่อไปที่คุยกับทางโรงเรียนเนี่ย เราจะต้องมีเหรียญในระดับนานาชาติ ตอนนี้เราได้ไปแต่ถามว่าเราไปสู้กับญี่ปุ่น สู้กับเกาหลี สู้กับประเทศที่เขา เป็นต้นตำรับเนี่ย ยังไม่ได้ แต่เราเข้าถึงรอบชิงที่สามชิงอะไรนะแต่ว่ามันยังไปไม่ไหวก็คุยทางเรียนว่าตอนนี้โรงเรียนจะเปิดการสอนแบบเป็นเต็มรูปแบบ ว่าเอายูโดใส่เข้าไปในชั่วโมงการเรียนเลยเพื่อที่จะพัฒนาจากเด็กในระดับม หนึ่ง ม สอง ม สาม เพื่อที่ให้มีเหรียญในระดับนานาชาติครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เริ่มจากที่นี่ แต่พอจบม สามปุ๊บก็จะกระจายไปอยู่ เทศบาลแปด สมุทรสาครรนะสมุทรสาครวุฒิชัยอะไรต่างๆก็จะกระจายออกไปแต่สตาร์ทเนี่ย ส่วนใหญ่จะเริ่มจากที่นี่เพราะว่า ศูนย์ฝึกของชมรมเราเนี่ยศูนย์ฝึกใหญ่เนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครหรือเดิมคือวิทยาลัยพละ เดิมแต่เด็กๆเขาเลิกเรียนก็จะถือชุดกีฬาหรือว่าปั่นจักรยานหรือเดินเนี่ยไปฝึกที่ทางวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพอ ทางโรงเรียนเนี่ยให้การสนับสนุนแล้วเรามาคุยกันมาบูรณาการกันก็เลยได้ความอนุเคราะห์เนี่ยเบาะยูโดตรงเนี้ย จากทางสมาคมยูโดแห่งประเทศไทยในพระบรมธรรมเนี่ยให้เบาะมาในโรงเรียนไว้ใช้ในการเรียนการสอนเลย ซึ่งทางโรงเรียนนะตอนนี้ก็เป็นสมาชิกสโมสร ของสมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทยที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเลยสโมสรใหญ่เลยเราเป็นหนึ่งในสมาชิกสโมสรซึ่งมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกในการออกเสียงต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างที่คุยกันว่าในชั่วโมงเรียนจนถึงตอนเย็นเด็กก็จะซ้อมกันที่นี่เรียนกันที่นี่ใช้ที่เรียนสอนแล้วหลังจากนี้ห้าโมงเย็นเราก็จะไปในศูนย์ฝึกใหญ่ ที่ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
สำหรับหนึ่งเหรียญทองยูโดโดยเด็กหญิงจรินพรแป้นไทยที่เพิ่งคว้ามาได้ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติและอีกหลายเหรียญจากนักกีฬาของชมรมวัดตึกยูโดทีมก็อาจจะทำให้นักกีฬาคู่แข่งจังหวัดอื่นๆที่จะเข้าแข่งขันในรายการยูโดยุวชนเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างค่ะเพราะนักกีฬายูโดสมุทรสาครรอบนี้ไม่ได้มากันเล่นๆซึ่งทุกคนจะสู้กันอย่างเต็มที่สุดความสามารถและฝากเชียร์นักกีฬายูโดของสมุทรสาครทุกคนกันด้วยนะคะ
เด็กได้เหรียญทอง มันไม่ได้อยู่ไม่ได้ว่าโค้ชเก่ง เด็กเก่ง คือทุกคนต้องช่วยกัน เด็กขยันซ้อม โค้ชไม่เก่งเด็กก็ไปไม่ถึงความเป็นเลิศถูกไหมครับ แต่ถ้าโค้ชดีนักกีฬาไม่ขยันมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ รวมถึงผู้ปกครองผู้ปกครองไม่สนับสนุน มันก็ไปไม่ได้โรงเรียนไม่สนับสนุนมันก็ไปไม่ได้ทุกคนถามว่าทำไมเด็กถึงประสบความสำเร็จ ก็ทุกคนผมใช้คำว่าทุกคนช่วยกันดีกว่า เราสอนโดยไม่แสวงหาผลกำไร เราไม่เก็บค่าเรียน เราไม่เก็บค่าชุด ขนาดชุดเนี่ยเราก็ยังหาให้เด็กได้ใส่เพราะว่า เยาวชนที่มาเล่นกีฬาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีกำลังทรัพย์ นะครับ เราเราอยากให้เด็กทุกคนเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าเลิกเรียนแล้วคุณไปขับมอเตอร์ไซค์ไป ทำกิจกรรมที่มันไม่ดีอ่ะมั่วสุมไป ตั้งก๊วนกันสูบกัญชาเล่นน้ำกระท่อมหรือไปทำอย่างอื่น เมื่อเขาเล่นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเขาเข้ามหาลัยเขาได้เข้ามหาลัยที่ดี มีที่เรียนที่มันดีต่อชีวิตเขา สังคมเรามันก็ดีไงมันก็น่าอยู่ถูกไหมครับ
ทางนี้ทางด้านโค้ชเชียวอยากฝากไปถึงเด็กๆและเยาวชนที่สนใจอยากเป็นนักกีฬายูโด แต่ต้องมีใจรัก มีความอดทน สามารถเข้ามาเป็นทีมเดียวกันได้ เพราะทางโค้ชเชียวจะมีทีมผู้ฝึกสอน ซึ่งจะฝึกสอนให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยจะฝึกสอนกันที่โรงยิม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาคร เพราะหากน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกฝนยูโด หากขยันฝึกซ้อมมีความสามารถก็จะได้เป็นตัวแทนนักกีฬายูโดของจังหวัดสมุทรสาคร ไปแข่งขันในรายการต่างๆ ซึ่งหากใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่โค้ชเชียว ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือว่าที่รองต้อมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ หก หนึ่ง หรือว่าที่เพจเชี่ยวชาญชาวบ้านเกาะค่ะ
ฝากทุกๆคนนะครับช่วยกันเชียร์ลูกหลานของเราชาวสมุทรสาครไปแข่งขันกีฬายูโดยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับผมแล้วก็นักกีฬาทุกคนเนี่ยนะครับจะพยายาม ทำอย่างเต็มที่นะครับให้ผลงานที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเป็นชื่อเสียงกับจังหวัดสมุทรสาครของเราแล้วก็ผู้ปกครองหรือนักกีฬาหรือเด็กๆคนไหนนะฮะได้ดูรายการนี้อยู่หรือดูคลิปนี้อยู่นะครับเราสอนกีฬาฟรี ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่ อยากจะมีกิจกรรมทำอยากจะมีอนาคต อยากเล่นกีฬาอยากจะสร้างชื่อเสียงให้ครอบครัวตัวเอง สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดของตัวเองนะครับเรามาเรียนดู นะครับ